เราจะมาต่อกันในเรื่องบทที่3นะคะ การวัดความยาว จำได้ไหม
ค่ะ
เครื่องมือที่ใช้วัดความยาว
มีไม้บรรทัด
เครื่องมือที่ใช้วัดความยาวมีหนึ่ง อันนี้เราเรียกว่า
ไม้บรรทัดค่ะ
ไม้บรรทัด
ไม้บรร
ใช้วัดสิ่งของที่มีความยาว
ทัดครับ
ไม่มาก
ไม้บรรทัด
ต่อไปค่ะ
ที่เท่าไหร่คะ
ลักษณะคล้ายกับไม้บรรทัด
ไม้เมตรค่ะ ไม
โอ้ค่ะนั่นที่เท่าไหร่คะ
เมตรครับ
ไม้เมตร ตอบแล้วปิดไมค์นะคะลูก ไม้เมตร ก็จะมีความยาวมากกว่าไม้บรรทัด หรือใช้วัดความยาวสิ่งของที่มีความยาวมากขึ้นมาอีกนิดนึง รูปร่างจะคล้ายกับไม้บรรทัดเลย แต่ความยาวจะวัดเป็นเมตรนะคะต่อไปค่ะ
เห็นอะไรได้อย่างหนึ่งอะค่ะสายวัดตัวค่ะวัดตัว
เราเรียกว่าอะไร
ไว้ตัวค่ะ
สายวัดตัว
ปล่อยวัตตัวครับ
ใช้วัดอะไรบอกใครบอกคุณครูได้วัดอะไรคะ
วัดขนาดของตัว
วัดตัวค่ะ
ค่ะวัดไหน
โอเค โอเคค่ะ ใช้วัด ส่วนต่างๆของร่างกาย เช่นวัดเอว วัดสะโพก ใช่ไหมอาชีพที่ใช้คืออาชีพอะไรที่ใช้สายวัดตัว
วัดพระ
อาชีพอะไร อาชีพ
ที่ตัด
เย็บผ้าเย็บผ้าคือตัด
เนี่ยค่ะ
พวกช่างตัดเย็บผ้า
จับ เย็บผ้าตัดผ้า
หรือแม่ค้าที่ขายอะไรขายเสื้อผ้า
ขาย
เขาก็จะใช้สายวัดตัวในการช่วยวัดเอวของลูกค้านะคะ ต่อไป
สายวัดชนิดตลับ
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 หรือเราเรียกว่าอะไร
ตลับเมตร
ตลับเมตร
ตลับเมตรค่ะ
ใช้วัดอะไรคะใช้วัดอะไร วัด
สายวัด
สิ่งของที่มีขนาดยาว
ใช้ว่าสิ่งของที่ขนาดยาวมาก
ของที่มีขนาดยาว
ใช้วัดสิ่งของที่มีขนาดยาวความยาวมากๆเช่น
ทั้งขนาดใหญ่ ความยาวกับใหญ่
มันก็บอก 5 เมตรอยู่ตรงนี้ไง
ความยาวของห้อง โอเคปิดไมค์ก่อน
แค่ประตูสายวัดชนิดตลับจะมี 5 เมตรไม้บรรทัดจะมี
ใช้วัดความยาวขนาดของห้อง ห้องมีความยาวเท่าไหร่หรือประตูสูงเท่าไหร่หน้าต่างกว้างเท่าไหร่นะคะ ใช้วัดความยาวอาชีพที่ใช้ก็คืออาชีพพวกช่างต่างๆช่างไฟ ช่างไม้ พวกก่อสร้าง นะคะอาชีพช่างเขาจะใช้ตลับเมตรบ้านใครมีมั่ง บ้านใครมีตลับเมตร รู้ไหม
ผมก็มีอยู่นะ
บ้านผมมีครับ
มีตลับเมตรจิ๋วด้วยอยู่ที่บ้านคุณปู่
ที่บ้านแต่ละบ้านคุณพ่อนะคุณพ่อเขาจะมีเก็บไว้เอาไว้วัด
คุณพ่อหนูเป็นอาชีพก่อสร้างค่ะ
ความยาว ส่วนมากก็จะมีตลับเมตร
ไปใช้ปูนซีเมนต์
คู่ใจติดตัวไว้ด้วยในบ้าน
ตลับเมตรอยู่ที่บ้านจริงๆด้วยหนูเอามาเล่นทุกวันเลยอ่ะแบบบางวันหนูก็เอามาเล่นบ้างถ้าเบื่อค่ะอย่างพ่อก็บอกว่าระวังบาดมือนะมันเป็นพลาสติกหรือบาดมือ
ใช่ค่ะต้องระวังเพราะว่า ชนิดตลับเมตรเนี่ยมันสามารถดึงออกมาแล้วพอเราปล่อยมันก็ทำไมลูกมันก็จะกลับเข้ามาในตัวตลับของมันเองเพราะฉะนั้นถ้าหนูดึงไม่ดีมันทำไมได้อาจจะเกี่ยวหน้าเกี่ยวตาได้ หรือมันเวลามันเด้งกลับนะคะ ไม่ขีดหน้าจอคุณครูนะคะลูกใครขีดหน้าจอคุณครู สุพนัท ใครอีกใครขีดให้คุณครูลบให้คุณครูด้วยค่ะ ผู้ใด ขีดให้ลบให้คุณครูด้วยค่ะใครขีดของคุณครู
คุณครูออกจากการแชร์ลิงก์แล้วเข้าหมายคำจะรอยลบมันจะหาย
โอเคเพื่อนลบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ทีนี้เรามาต่อครั้งที่แล้วคุณครู อธิบายเรื่องการวัดว่าถ้าเราวางสิ่งของเริ่มจากศูนย์ เราสามารถอ่านค่าความยาวตาม ไม้บรรทัดได้เลยตัวอย่างเช่น กบเหลาดินสอครั้งที่แล้วที่คุณครูฝากงานนักเรียน ให้เด็กๆฝึกวัดความยาวโดยดูจากรูปภาพเห็นไหมคะกบเหลาดินสอเริ่มจากศูนย์สิ้นสุดที่เท่าไหร่คะลูก5หยุดอยู่ตรงเลข5เวลาเราอ่านปลาย เริ่มจุดเริ่มกับจุดปลายความยาวของกบเหลาก็คือ5เซนติเมตร แต่ในกรณีที่สิ่งของไม่ได้เริ่มจากศูนย์เราจะวัดความยาวได้อย่างไร เราจะวัดความยาวได้จากการนำความยาวปลายก็คือ27ลบกับความยาวเริ่มต้นก็คือ3เห็นไหมคะปากกาเริ่มต้นที่3ปลายคือ27จากนั้นเราจะหาความยาวของปากกาได้โดยการนำ27ลบกับ3ก็จะได้24อันนี้แล้วคุณครูอธิบายไปแล้วคุณครูทวนให้นะคะอ่ะ ดินสอยาวเท่าไหร่คะ21ดินสอสี17และยางลบ6
สอนเรา หก
คุณครูได้ฝากแบบฝึกหัดไว้ให้เด็กๆหนึ่งหน้าคือหน้า95ใช่ไหมคะลูกคือให้บอกความยาวของสิ่งของและเติมคำว่าน้อยกว่าหรือมากกว่าอ่ะเด็กๆมาดูข้อนี้ข้อที่ผิดกันเยอะมากเลยก็คือข้อ6กับข้อ7ค่ะ อ่ะเด็กๆดูนะคะ เขาบอกว่าเขาถามว่าปากกายาวเขาไม่ได้ถามว่าปากกายาวเท่าไหร่นะคะลูก เขาบอกว่าปากกายาวจุดจุดจุดดินสอ นะคะข้อนี้มีสิ่งของสองสิ่งคือปากกากับดินสอค่ะลูกเขาให้หนูเปรียบเทียบค่ะเปรียบเทียบปากกากับดินสอ
ค่ะ ปากกายาวกว่าค่ะปากกายาวมากกว่าค่ะ
ดังนั้นเด็กๆจะต้องเติมคำว่าน้อยกว่าหรือมากกว่า ปากกา
มากกว่าค่ะเพราะปากกายาวกว่าดินสอ
ถูกต้องค่ะปากกายาวมากกว่าเด็กๆต้องเติมคำว่ามากกว่าลงไปนะคะลูกมากกว่า ของใครที่ผิดหนูแก้ได้เลยนะคะ ดูไปด้วยนะคะ มากกว่า มากกว่าอยู่จุดจุดจุดอยู่กี่เซนคือหาความต่างค่ะลูกหาความต่างของปากกากับดินสอทำยังไงคะปากกายาวเท่าไหร่
เขียน3 ครับ
24 ปากกายาว 24
ปากกา 24 ลบ 21ค่ะ
ดินสอยาวอยู่เท่าไหร่คะ21
21ค่ะ
ลบกันแล้วจะได้เท่าไหร่คะลูก
3ค่ะ
เก่งมากดังนั้นปากกาจะยาวกว่ายาวมากกว่าดินสออยู่3 เซนติเมตร
3 เซนติเมตรค่ะ
ตรงนี้ต้องใส่3นะคะ
ครูค่ะมีคนคุยในแชทกันอีกแล้ว
เอาอีกแล้วนะคะ11แชทค่ะคุณครูดูอยู่ค่ะ ต่อมาข้อที่7ค่ะลูกข้อที่7เขาบอกว่ากบเหลาดินสอยาวจุดจุดจุดอย่างลบมีสิ่งของอยู่2สิ่งอีกแล้วสิ่งของ2สิ่งคือเปรียบเทียบกัน กบเหลาดินสอยาวมากกว่าหรือยาวน้อยกว่ายางลบคะ
น้อยกว่าค่ะ
น้อยกว่าเพราะฉะนั้นตรงนี้หนูต้องใส่ว่าน้อยกว่าลงไปค่ะลูก
คุณครูครับ มันไม่มีตรงนี้ให้บอกอ่ะเดี๋ยวตรงที่ผมชี้ไปอ่ะตรงเนี้ย
อะไรคะลูก
มันไม่ได้บอก มันไม่ได้บอก
มันไม่ได้บอกอะไรคะ คืออะไรคะลูกนี่ไงคะตรงคำสั่งเห็นไหมคะเขาให้เติมคำว่าน้อยกว่าหรือมากกว่า โอเคไหม ทีนี้เหมือนเดิมค่ะ กบเราที่สอยาวน้อยกว่ายางลบอยู่เท่าไหร่หาความต่างคะลูกเอาไปทำรายการหาความต่าง นำ
เอาไปลบกันค่ะ
ไปลบกัน
มาลบกัน
ลบครับ
ค่ะ
กบเหลาดินสอยาว
6 ลบ5 เหลือ1ครับ
5กบเหลาดินสอยาว5
5 ค่ะ
ค่ะ
ยางลบยาว6
6ค่ะ
ค่ะ
ถ้าข้อนี้เรา
เหลือ
6
จะเขียน
1 ครับ
ลบ 5 เท่ากับ1ค่
ประโยคสัญลักษณ์ เด็กๆต้องบอกว่า
น้อยกว่าหนึ่งครับน้อยกว่าหนึ่ง
6 ลบ5นะคะ6ลบ5ไม่ใช่5ลบ6นะคะลูก5ลบ6ไม่ได้หนูต้องเอาความยาวมากขึ้นก่อน เพราะฉะนั้นต้องบอกว่า6ลบ5 6ลบ5ก็จะเหลือเท่าไหร่คะ
1ค่ะ
1เซนติเมตรนั่นเองค่ะลูก เห็นไหมทันไหม
คุณครูครับ ผมยังไม่ได้กินข้าวเลย
โอ้ยคุณครูบอกแล้วว่าให้ทานข้าวก่อน
ผมก็ ยังไม่ได้กินข้าว
สามารถเรามานั่งทานได้เลยนะคะ ต่อไป อันนี้ ความยาวในแนวนอนเราจะวัดเป็นความยาว
ต้องรีบป้อนอาหารให้นกก่อนหนูถึงไม่ได้ทานข้าวเลยอ่ะ วันนี้คุณพ่อไม่ว่าง
ต่อไปค่ะ ไปค่ะถ้าเป็นความยาวในแนวตั้งเราจะเรียกว่าความสูง นะคะลูกความสูงจะวัดในแนวตั้ง ทีนี้เด็กๆดูในหน้า96ค่ะ96เรามาหาความสูงของสิ่งของก่อน ความสูงของเด็กผู้หญิงเขาลูกสูงเท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้ ความสูงของเขาเห็นไหมคะ
150
หยุดอยู่ที่
150 ค่ะ
150 คุณครูถามว่าใช่ความสูงที่แท้จริงไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ ค่ะ
เก่งมาก
ไม่ใช่ค่ะ
เพราะว่าอะไร
เก้าอี้ค่ะ
เพราะว่าเขายืนอยู่บนกล่องค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เขายืนบนเก้าอี้
กล่องไม้อ่ะ
ถูกต้อง
เขายืนอยู่บนกล่องครับ
โอเค เขายืนอยู่บนกล่องเก่งมากค่ะเด็กๆสังเกต
เก้าอี้ค่ะ
ครับ
ว่าเด็กผู้หญิงเขายืนอยู่บนกล่องเขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์ดังนั้นถ้าหนูอยากรู้ความสูงที่แท้จริงของเขาหนูจะต้องเอาความสูงปลายคือ150 150ค่ะลบจาก
ล
ลบ 30
ความสูงเริ่มต้น
กับ 30ครับ
ค่ะ
30
ลบกับ 30ค่ะ
อ่ะ ลบกับ 30ได้เท่าไหร่คะ
10ค่ะ
120ครับ
120 ค่ะ
เก่งมากเก่งมาก
120ครับ
เพราะฉะนั้นความสูงที่แท้จริงของเด็กผู้หญิงคนนี้คือ120ให้เด็กๆเติมลงไปข้างบน ในภาพเลยเราจะได้รู้ความสูงที่แท้จริงเดี๋ยวเราค่อยมาตอบคำถามด้านล่างนะคะต่อมาค่ะ ตู้ค่ะลูกตู้สูงเท่าไหร่ อันนี้
ถึง100ค่ะ
180ค่ะ
ให้ความสูงที่แท้จริงหรือยัง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องเพราะว่าเขาเริ่มจากศูนย์เพราะฉะนั้นตู้ใบนี้จะมีความสูงอยู่ที่180เซนติเมตรเด็กๆเติม ความสูงลงไปได้เลยในรูปนะคะ ต่อมาค่ะพัดลมพัดลม ตอนนี้ความสูงอยู่ที่ 120
ครับ ไหนหรอคะ
120
ค่ะ
ใช่ความสูงที่แท้จริงไหมคะลูก
ไม่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เพราะว่า
ไม่ใช่ครับ
พัดลมวางอยู่บนเก้าอี้ ดังนั้นเราจะหาได้อย่างไรคะ
ลบ
นำมาลบกัน
120 ลบ50ค่ะ
120
120ลบ
ลบกับ180
100ค่ะ
หนูดูนะคะลูกตอนนี้พัดลมค่ะพัดลมอยู่ตรงนี้พัดลมอยู่ที่120ความยาวความสูงปลายความสูงเริ่มต้นที่50ดังนั้นเราต้องเอา120ลบกับ 50
120 ลบ 550
ลบกับ 50และ
เหลือเท่าไหร่คะ
คุณครูคะเปิดหน้าไหนเหรอคะ
70 ค่ะ
นี่ไงคะลูก96คุณครูขึ้นหน้าจอให้แล้ว96อ่ะเพราะฉะนั้นพัดลมจะมีความสูงอยู่ที่
70 ครับ
70 เซนติเมตร
7ค่ะ ลง70
ต่อไป
แก้วตาต้อง สูง 150
เจ กันอยู่ 95
ต่อไปค่ะแจกัน
อยู่ที่ 95
ตอนนี้แจกันหยุดอยู่ที่เท่าไหร่
ครูครับ
95ครับ
แก้วตาต้องสูง150ไม่ใช่เหรอคะ6ค่ะ96
เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะอะไรนะคะทวิชพล
คุณครูคะ แก้วตาถามอ่ะต้องสูง150ไม่ใช่เหรอคะ
ทุกคนฟังก่อนนะคะตอนนี้ทวิชพลบอกว่าแก้วตาต้องสูง150ไม่ใช่เหรอครับ คุณครูบอกว่าตอนนี้แก้วตาความสูงหนูฟังคุณครูนะ ตอนนี้เขาหยุดอยู่ที่150จริงแต่มันไม่ใช่ความสูงที่แท้จริงของเด็กผู้หญิงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขายืนอยู่บนอะไรครับลูกทวิชพลดู เขายืนอยู่บนกลอง เขาไม่ได้เริ่มจากศูนย์ไม่ได้ยืนจากพื้นนะคะเพราะฉะนั้นแก้วตาจะสูง150ใช่ไหม ใช่ไหมทวิชพล ใช่ไหมครับ ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เพราะฉะนั้น
ต่อไปเจกัน
ผู้หญิงคนนี้จะไม่สูง150แล้วคุณครูอธิบายบอกว่า เราจะหาความสูงที่แท้จริงโดยการนำความสูงปลายคือ150ลบกับความสูงเริ่มต้นของเขาคือ30เห็นไหมเขาเริ่มที่30ลบกันแล้วจะได้120โอเคไหมทวิชพล โอเคไหมครับ
คุณครูคะหนูมีอะไรจะถาม
โอเค
แล้วคือหนูมีอะไรจะถามอะค่ะคุณครู
ค่ะ
คือตรงตู้อะหนูลองดูที่โจทย์แล้วอะค่ะไปตอบตรงไหนเหรอคะตรงตู้ที่มันเป็น180อะค่ะ
ยังค่ะยังค่ะ ตอนนี้คุณครูให้เด็กๆดูในรูปภาพคุณครูยังไม่ให้เด็กๆตอบคำถามอะไรเลย คุณครูให้หนูเขียนความสูงลงในภาพก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตอบคำถามกัน โอเคไหม อ่ะ ต่อนะคะ
เจกัน
ต่อมา แจกัน ตอนนี้ระดับแจกันมีความสูงอยู่ที่ 95
95
95ค่ะ
แต่ใช่ความสูงที่แท้จริงไหม
ไม่ใช่ความสูงแท้จริง
ไม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะค่ะ
ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราจะหาความสูงที่แท้จริงของแจกันโดยการทำยังไง
95 ลบ 60
95 ลบ60ค่ะ
ถูกต้องค่ะลูก เขาเริ่มที่ 95 ตรงนี้เลย 90 มาอีก 5 เพราะฉะนั้นจะเป็น 95 นะคะ ตรงนี้ 95 อ่ะ ทีนี้แจกันเริ่มจาก 60 เราก็ลบออก 60 เพราะฉะนั้นแจกันใบนี้จะมีความสูงอยู่ที่เท่าไหร่
35ค่ะ
35
35 เซนติเมตรนั่นเอง ความสูงของแจกัน ทีนี้เราจะนำมาตอบคำถาม เห็นไหม เราจะนำมาตอบคำถามด้านล่างกันนะคะ ดูข้อแรกค่ะลูก ข้อแรกเขาถามว่าแก้วตาสูงกี่เซนติเมตร เราหาไว้แล้ว แก้วตาสูงเท่าไหร่
120
120
เก่งมาก
เซนติเมตรค่ะ
120ครับ
เด็กก็เติมลงไปได้เลย 120
พัดลม70
120 ต่อไปค่ะ พัดลมสูง พัดลมสูง 120ไหม
70 เมตรค่ะ
เจ็ด
ใช่ค่ะ
ไม่ครับ70 เซนติเมตรครับ
70 ค่ะ
พัดลมไม่ได้สูง 120 นะคะ เราจะใช้ความสูงที่แท้จริงคือ 70 เซนติเมตรนั่นเอง เราต้องดูสิ่งของด้วยว่าสิ่งของเริ่มจากศูนย์ไหม ถ้าเริ่มจากศูนย์จะเป็นความสูงที่แท้จริง แต่ถ้าไม่ได้เริ่มจากศูนย์จะไม่ใช่ความสูงที่แท้จริง ต่อไปค่ะลูก แจกันสูงกี่เซนติเมตร
35 เซนติเมตรครับ
35 เซนติเมตรค่ะ
ถูกต้อง 35 เซนติเมตร ต่อมาค่ะ ข้อที่ 4 เขาถามว่าแก้วตาต้องวางกล่องเพิ่มอีกจุดจุดจุดกล่อง อีกกี่กล่อง หัวของแก้วตาจึงจะอยู่ระดับเดียวกับความสูงของตู้
หนึ่งกล่องค่ะ
ตอนนี้คิดยังไงคะทำยังไง
ไม่ใช่หนึ่งกล่อง ไม่ใช่หนึ่งกล่อง
เด็กๆดูนะ ตอนนี้นะคะ
กล่องค่ะ
ตอนนี้จากภาพแก้วตาจะอยู่ในระดับความสูงที่ 150 ตอนนี้นะ แก้วตาอยู่ในระดับความสูง ยืนอยู่บนกล่องหนึ่งใบ มีความสูงอยู่ที่ 150 เขาบอกว่าแก้วตาต้องวางกล่องเพิ่มอีกกี่กล่อง หัวของแก้วตา
อีกหนึ่งกล่อง
จึงจะอยู่ในระดับเดียวกับตู้ ตู้เท่าไหร่ลูก ตู้คือ180
ตู้180ค่ะ
อ่ะ กล่องมีความสูงเท่าไหร่คะ กล่อง
ความสูง
ค่ะ
30ค่ะ
30 เพราะฉะนั้นเราจะต้องวางกล่องเพิ่มอีกกี่ใบ
30 ครับ
อีกกี่กล่อง
2ใบ
หนึ่งกล่องเลยค่ะ
ค่ะ 1ใบ
ว่า
1ใบค่ะ
ผมพยายามบวกดูแล้วอ่ะ
เราไม่นับรวมกับใบนี้นะคะ ลูกไม่นับรวมกับใบนี้นะ ใบนี้มีอยู่แล้วไม่นับรวมนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องวางเพิ่มไปอีก
หนึ่งใบ
หนึ่งใบ
ค่ะใบ
หนึ่งใบค่ะลูกหนึ่งใบ
ค่ะ
1กล่อง
อ่ะ เพราะว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ระดับ150ตอนนี้สูง150ตู้สูงอยู่ที่180
ต้องเพิ่ มไปอีก3
เพราะฉะนั้นเราจะมาดูความต่างก็คือนำมาลบกัน ต่างกันอยู่เท่าไหร่30ความสูง30ก็เท่ากับกล่องหนึ่งใบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องเติม1กล่องนะคะ เติม1กล่องนะ เห็นไหม อ่ะต่อไปข้อที่6ค่ะ ไม่ใช่ข้อที่5ค่ะลูกข้อที่5ข้อที่5ค่ะเขาถามว่าพัดลมสูงกว่าแจกันอยู่กี่เซนติเมตร พัดลม สูงกว่าแจกัน กี่เซนติเมตรเอาความสูงที่แท้จริงค่ะลูกพัดลมสูงเท่าไหร่คะ พัดลมสูง
70ค่ะ
70แจกันสูงเท่าไหร่คะ
แจกันสูง 35
35
แจกันสูง35หาความต่างเอามาทำอะไรกัน
เอามาลบกันค่ะ
เก่งมากค่ะลบกันค่ะลูกเอามาลบกัน เด็กๆลองลบดูซิได้เท่าไหร่
ได้35ค่ะ
35ถูกต้อง35ค่ะข้อนี้ได้คำตอบคือ35เซนติเมตร เห็นไหม อ่ะต่อไปข้อที่6ข้อที่6ค่ะ ถามว่าถ้าเรานำแจกัน มาวางบนกล่อง นำแจกันมาวางบนกล่องปากแจกันจะอยู่ที่ระดับกี่เซนติเมตร ถูกไหมคะเขาบอกว่าถ้าเรานำแจกันใบนี้ มาวางอยู่บนกล่องใบนี้ ปากแจกันจะอยู่ที่ระดับความสูงเท่าไหร่เอ่ย แจกันสูงเท่าไหร่คะตอนนี้ แจกันมีความสูง
ตอนนี้ 5ค่ะ
35แจกันสูง35ค่ะ กล่องมาวางบนกล่องกล่องสูงเท่าไหร่คะลูก กล่องใบนี้
กล่องสูง
30ค่ะ
30
ค่ะ
เอามาวางอยู่บนกล่องเพราะฉะนั้น ความสูงต้องเอามาทำอะไรกัน
65
65มาบวกกันค่ะ บวก ลบกัน
บวกหรือลบ
บวก
บวกค่ะ
ค่ะ
สรุปบวกหรือลบคะ
หนูคิดว่าบวก
5ครับ 65 ครับ
บวกค่ะ
ตรงไหนใครว่าลบ
คิดว่าบวกหนูต้องลบอ่ะ
ใครว่าลบยกมือ
ต้อง ลบ
บวก
คิดว่าลบแต่หนูไม่แน่ใจอ่ะ
บวก
65ครับ
ขอไม่ยกเลยละกันนะคุณครูหนูไม่แน่ใจ
เอาใหม่ ฟังคุณครูใหม่ เขาบอกว่าให้เรานำแจกันมาวางบนกล่องฟังใหม่นะนำแจกันมาวางบนกล่องแสดงว่าความสูงมันเพิ่มขึ้นหรือลดลง
เพิ่มขึ้นค่ะ
เพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นต้องเป็นวิธีอะไรคะ
วิธีบวก
บวกครับ
วิธีบวกค่ะลูก เราจะต้องนำมาบวกกันค่ะ
ไกลขึ้น
ได้เท่าไหร่เอ่ย35บวก 30
65 ค่ะ
65 65ครับ
65ค่ะ
คำตอบข้อนี้ปากแจกันจะอยู่ที่ระดับ 65 เซนติเมตรนั่นเองเยี่ยมมาก
65
ทันไหมคะทันไหม
หนูไม่แน่ใจว่าบวกหรือลบ
เราต้องวิเคราะห์ไปด้วยค่ะวิเคราะห์ด้วยนะ ตอนนี้เหลืออยู่อีก6นาทีโอเค
ขอโทษนะคะหนูคัน
ทันไหมคะหน้านี้
ค่ะทันค่ะ
ค่ะ
โอเคนะคะ
ทันค่ะไปอีกหน้าหนึ่งได้เลย
วัน
หน้าจอคุณครูเราพอก่อน
นี้เราเจอ
เดี๋ยวเราลองมาฝึกตอบคำถามซิว่าเด็กๆตอบคำถามได้ไหม
วันนี้ เราเจอ วันนี้เรา
ดูหน้าจอคุณครู แล้วลองตอบคำถาม สิ่งที่เห็นนะคะเด็กๆดูภาพ มีอะไรบ้างมีมีด อยู่ในหน้าจอนะไม่มีในหนังสือนะคะมีมีดมีที่นวดแป้ง มีตะหลิว มีเขียง ข้อหนึ่งค่ะถามว่ามีดยาวกี่เซนติเมตร
10
หน้าไหนเหรอคะ
10
60
1
ไม่มีในหนังสือ
2
กอไก่
ไม่มี
10
ครับ
3
เซนติเมตรค่ะ
4 5
60 เซนติเมตร
60 เซนติเมตรค่ะ
คุณครูให้เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจ
60 เซนติเมตรค่ะ ไข่
อย่า
ค่ะ
60 เซนติเมตร
พึ่ง
ไข่ค่ะไข่
ครับ
หยุดก่อนค่ะหยุดก่อนค่ะ ตอนนี้เด็กๆคิดคำตอบไว้ในใจนะคะเดี๋ยวคุณครูจะสุ่มเรียกถาม โอเคไหม
ขอไข่ เซนติเมตร
ไม่ต้องขอตอบนะคะไม่ต้องขอตอบเดี๋ยวคุณครูสุ่มค่ะ โอเคนะคะลูก แล้วดูซิว่าคำตอบของตัวเองถูกเหมือนเพื่อนหรือเปล่า ถูกหรือผิดไม่รู้ว่าเพื่อนจะตอบถูกหรือตอบผิดนะ ข้อนี้มีดยาวกี่เซนติเมตร
60เซนติเมตร
ภูวิพัฒน์ค่ะภูวิพัฒน์ตอบเท่าไหร่คะลูก
ตอบ60เซนติเมตรครับ ความสูง
ตอบ 60เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะเยี่ยมมาก
อันนี้ความสูงไม่แท้ ความ เพราะว่าอันนี้ความสูงไม่แท้จริง
หาได้โดยการทำยังไงมีด นำ
ลบกัน
70ลบกับ 10
ลบกันค่ะ
เอง เพราะฉะนั้นก็จะได้
70 ลบ 10
หนูนับเอาค่ะหนูนับจากเป็น1
60
2 3แล้วก็ค่อยมาเป็น 10เลย
หรือ วิธีหนึ่งก็คือเริ่มจาก10ใช่ไหมคะ10ไป20เพิ่มมาเท่าไหร่เพิ่มมา10เรานับไปทีละ10ก็ได้10ช่องนี้10 20 2ช่องก็20 3ช่องก็30 4ช่องก็40 5ช่องก็50 6ช่องก็60เพราะว่าตัวเลขมันเพิ่มที่ขึ้นทีละ10เพราะฉะนั้นก็จะได้คำตอบคือ60เซนติเมตรนั่นเองโอเคไหมคะ ต่อไปข้อที่2ค่ะลูก ข้อที่2ขอ คุณธนวรรณค่ะ ที่นวดแป้งยาวกี่เซนติเมตร เปิดไมค์ค่ะลูกเปิดไมค์ค่ะลูกเท่าไหร่คะ
120เซนติเมตรค่ะ
ธนวรรณตอบ120ถูกไหม อ้าวไม่ถูกต้อง ที่นวดแป้งอันนี้นะคะ
จะบอกคำตอบ จะบอกคำตอบที่ถูก
คุณครูค่ะได้คำตอบแล้วค่ะ
ไม่ใช่ 120
คือ
คุณครูค่ะหนูได้
มินตรามินตรา
แล้วหนูได้คำตอบแล้วค่ะ
มินตรา มินตราค่ะมินตรา
หนูได้คำ
คุณครูถามมินตราค่ะ
10 60ค่ะ
มินตราตอบเท่าไหร่คะ
60ค่ะ
60เป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
จริงด้วย
ไหนลูก
กัน
ตอบก่อน
จริงด้วย
เริ่มต้นที่30
30 หรือว่าเอา 90
ความยาวปลายคือ 90
เอา90มาลบกัน
เอา 90ลบกับ
ก็ได้
30ก็จะเหลือ60นั่นเองผิดไม่เป็นไรผิดไม่เป็นไรค่ะข้อต่อไปข้อต่อไป
ข้อที่สอง
ข้อต่อไปถามว่าตะหลิวยาวกี่เซนติเมตรขอถาม
เตาหลิว
ขอถาม พรหมพิริยะ ครับพรหมพิริยะ พิริยะพรหมพิริยะ ตะหลิวยาวเท่าไหร่เอ่ยพรหมพิริยะ ตะหลิวยาวเท่าไหร่เอ่ย ตะหลิวตะหลิว
เอาละเอา 150ไปลบกับ80เดี๋ยวลูก
150ลบกับ80
70ครับ
อะไรคะ
70ครับ
ผมอยากตอบ70เป็นคำตอบที่ถูกต้องเยี่ยมมาก
หนูก็ตอบ70
ใครตอบ70เยี่ยมมากข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไป เขียงยาวกี่เซนติเมตรขอผู้หญิงขอคุณ
หนูขอ
คณิตา คณิตาอยู่หน้าจอคุณครูพอดี คณิตาเขียงยาวเท่าไหร่ครับลูก เขียงยาวเท่าไหร่เอ่ย เขียงยาวเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณ
30เซนติเมตรค่ะ
เริ่มที่160
คุณครูครับ ผมกำลังคิดในใจอยู่เนี่ย
คณิตาเท่าไหร่คะ คณิตาตอบเท่าไหร่คะลูก
30เซนติเมตร
อ่ะ ลอง30ที่30ถูกไหม30เป็นคำตอบที่ผิดโอเค ไม่เป็นไร ลองคิดใหม่นะคะ
หนูรู้แล้วค่ะหนูรู้แล้วคุณครู
คำตอบคือ
40ค่ะ
น้องพายเท่าไหร่นะ
40